865 แตก 3 ตัวตรงครับ ล่าง 63 ครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ มี FC ใจดีส่งมาให้ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 20 สิงหาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของ FC ใจดีส่งมาให้นะครับ เลขชุดนี้ เพิ่นแจ้งเข้ามาว่าเลขชุดนี้นะ พหัสอยากให้ FC ทางช่องเบิ่ง อยากให้ FC ทางช่องเห็น ลงคลิปให้แน่ครับผม เพิ่นส่งมาให้มื้อเช้าครับผมเนาะ เลขชุดนี้แตก 3 ตัว อีกอย่างหนึ่งเลขชุดนี้บ่หลายตัวครับผม นี่ครับ ชุดเจ้ามือสะดุ้งนะครับ งวดที่แล้วนี่ 568 865 ครับ ล่างครับ 3663 ครับ ก็ถือว่าเลขน่าติดตามครับผมเนาะ เพราะว่าเลขบ่หลายตัวครับ ขอแจ้งข่าว FC ทางช่องแน่ครับผมเนาะ เพราะว่ามี FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะว่า พหัสตอนนี้ FC ระยองเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นไหมที่ว่าป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ก็ถือว่าผมโทรหาเพิ่นแล้ว เพิ่นว่า พหัสตอนนี้นะ พี่ดีขึ้นแล้วนะ เพราะว่ามี FC พหัสนะ ส่งยาสมุนไพรมาให้ แล้วก็ส่งกำลังแรงใจไปให้พี่ เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ ก็ขอให้ FC ระยองครับผมเนาะ หายวันหายคืนเด้อครับผม เพราะว่าตอนนี้ครับผมเนาะ เพิ่นป่วยเป็นมะเร็งครับผม ระยะสุดท้ายนะครับ ก็ถือว่าช่วงนี้เพิ่นว่าร่างกายดี แข็งแรงครับผมเนาะ ขอให้หายวันหายคืนนะครับ ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับ มาดูของแม่สารคามก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าครับผมเนาะ งวดที่แล้วนี่ นี่ครับ เพิ่นให้มาครับผม มาครบบนครับ 01567 ครับ บนออก 865 ครับ นี่ครับ เข้า 65 ครับผมเนาะ บนเด่นที่ 6 ครับ ให้มาเม็ดเดียวครับ 560 ครับ เลขออก 865 ครับ ตัดเล่น 2 ตัวเข้าที่ 6556 นะครับ ของแม่สารคามครับ งวดนี้แม่ให้มาแล้วครับผมเนาะ ซึ่งผมลงคลิปไปแล้ว FC ทางช่องก็ถามมาครับผมเนาะว่า พหัสตามแม่สารคามให้หน่อย เพราะว่าบางคลิปมันก็เด้ง บางคลิปมันก็บ่เด้ง FC ทางช่องก็บ่เห็นครับ นี่ครับ แม่สารคามนะครับ มาครบบนนะครับ งวดนี้ครับ งวดนี้มาครบบนมี 0 มี 1 มี 4 มี 5 มี 9 ครับ บนเด่นที่ 9 ครับ 195 เม็ดเดียวนะครับ บนเด่นที่ 9 ครับ 195 เม็ดเดียวนะครับ ให้ FC ทางช่องตัดเลน2ตัวเอาครับผมเนาะนี่ครับ อย่างเช่นงวดที่แล้วให้มา 560 นะครับ นี่ครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะของแม่สารคามนะครับ โอเค แม่สารคามผ่านไปแล้ว แล้วก็มี FC ทางช่องถามมาว่าพหัสอย่าลืมตามของพี่ทอพารวยให้หน่อยนะ พี่ทอพารวยใช่ไหม งวดที่แล้วก็ให้เข้านะครับ ผมดูก่อนนะครับ เพราะว่า ในช่องผมกับอาจารย์เยอะมากครับผมเนาะ เส้นต่างๆเยอะมากครับผม ไหนเอ่ยพี่ทอพารวย ผมดูก่อนนะครับ พี่ทอพารวย พี่ทอพารวย อ๋อ นี่ครับผม งวดที่แล้วเพิ่นให้มามีนาล่ะ FC ทางช่องถามมาครับผมเนาะให้ผมตามให้แน่นี่ครับ 60 61 62 63 64 ครับ 61 62 63 64 นะครับผมเนาะเข้าที่ 63 ตรงๆนะครับ ของพี่ทอพารวยนะครับ รอก่อนนะครับ รอก่อน เดี๋ยวผมลองถามให้ครับผม เดี๋ยวไลน์ถามให้ครับผมเนาะ เดี๋ยวไลน์ถามให้เลย สดๆเลย มา ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย พี่ทอพารวย งวดนี้ได้หรือยังครับ นี่ครับเพิ่นไหมานะครับผมเนาะงวดที่แล้วนี่ครับ63ล่างเข้าตรงๆนะครับ ส่วนชุดบนนะครับผมเนาะ เสียดายมากครับผมนี่ครับชุดบนไหมา862ครับเลขออก865ครับผมเนาะแต่ว่าหลักลอยเด่นที่8ก็ถือว่าหลักลอยมากครับนี่ครับ รอก่อนนะครับของพี่ทอพารวยนะครับ ถากันเลยครับผม เดี๋ยวที่ทางช่องกระถาก่อนเพราะว่ามื้อนี้ก็แค่วันที่20เองครับผมเนาะอีกประมาณ10กว่ามื้อครับผมเลขค่อยจะออกครับ มาครับผมเนาะมาเบิ่งเลขชุดนี้ดีกว่าครับผม เลขชุดนี้ มี FC ใจดีส่งมาให้นะครับ นี่ครับ เพิ่นว่าเลขชุดนี้น่าติดตามนะประหัดนะอยากแบ่งปัน FC ทางช่องลงให้แน่ครับผมเนาะเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผม นี่ครับ 568 865 ล่าง 3663 ครับ งวดนี้ได้มาแล้วครับผมเนาะ เลขชุดนี้นะครับ นี่ครับ เจ้ามือสะดุ้งนะครับผมเนาะ บนหางเดียวครับ 607 706 ครับ ล่างครับ 1441 ครับ ล่างครับ 1441 นะครับ มาครับผมเนาะ จะมาเขียนให้ FC ทางช่องครับ FC ใจดีส่งมาให้นะครับ FC ใจดีส่งมาให้ครับ เจ้ามือสะดุ้งนะครับผมเนาะ เลขชุดนี้นะครับ นี่ครับ เลขชุดนี้นะครับ เจ้ามือสะดุ้งครับ แต่ว่าผมบ่เขียนดีกว่าครับผมเนาะ เขียนแค่บนดีกว่ามา บนกับล่างเลยดีกว่า บนครับ 607 706 ครับ ล่างครับ ล่าง บนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวนะครับ ล่างครับ 1441 นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าให้เป็นแนวทางครับผมเนาะ มักกะตามได้ บ่มักกะผ่านครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ 1/9/68 ครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับ มักกะตามได้เด้อครับผมเนาะ บ่มักกะผ่านได้ครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ แคปหน้าจอนะครับ FC ใจดีส่งมาให้ครับผมเนาะ บนครับ 607 706 ล่าง 1441 ครับ นี่ครับ งวดที่แล้ว นี่ครับผมเนาะ อ่ะ โอเคครับผม กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ